สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต นาทิพย์ ที่แยกไปในคลิปวันนั้น อันนี้เอาออกแดดแล้ว น่าจะได้ประมาณสักเกือบเกือบสิบวันแล้ว อันนี้ให้ปุ๋ยมาครั้งแรกไปแล้วเมื่อวาน อันนี้ยังอยู่ครบ ชุดนี้ไม่มี ต้นที่ตาย สักต้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นที่มันถัดๆไป ตอนนี้แยกน่าจะมีประมาณสัก สามสี่ร้อยต้น ส่วนมันจะมี ต้นที่ออกใบสีเหลืองๆบ้าง เพราะเราไม่ได้เร่งปุ๋ยมัน อันนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์มันจะเป็นสีเขียวสดๆ อันนี้เพิ่งย้ายมาคะกัน แต่ก่อนมันจะมีโซนที่เร่งปุ๋ยกับไม่เร่งปุ๋ย คือมันจะมีโซนเขียวก็จะอยู่โซนเขียว โซนเหลืองก็จะอยู่โซนเหลือง คือที่เราปล่อยให้มันเหลืองก็คือ ถ้าเรา เร่ง พร้อมกัน มันจะเวลาที่มันขายไม่ทันต้นมันจะโตก่อน คือเราจะเร่งเป็นชุดๆชุดๆไป คือต้นไหนที่รากมันเดินแข็งแรงแล้วเราก็จะหยุด เราจะไม่ให้ปุ๋ยมัน แล้วเราก็จะเราก็จะ เน้นปุ๋ยเฉพาะต้นที่ชุดเราคิดว่าเราจะขายหมด แล้วเราก็จะเร่งเป็นถัดๆๆๆไป ก็เหมือนกับที่ร้านต้นไม้เขาทำ ก็คือเขาจะไม่ให้ปุ๋ย เพราะว่าถ้าให้ปุ๋ยแล้วต้น ชำมันจะโต มันจะใหญ่เวลาต้นขายไม่ทันมันจะมีปัญหา มันคือเทคนิค อันนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หน้า ประมาณสิบห้าเซนแล้ว น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มปล่อยขายแล้ว เป็นนาทรีฟเบอร์รี่ เลี้ยงง่าย จริงๆดอกมันติดออกทั้งปีแต่หน้าร้อนมันจะไม่ค่อยติดผลเท่าไหร่ มันจะติดผลช่วงปลายๆฝน แล้วก็ช่วงหนาวผลมันถึงจะติด เดี๋ยวจะพามาดูมีมีต้นแม่อยู่ต้นหนึ่งที่เหลืออยู่ เดี๋ยวมาดู ต้นใหญ่ อันนี้เป็นต้นใหญ่ โอเคดูอันนี้ ดอกมันจะดก ก็คือดอกมันจะออกเรื่อยๆ จริงๆเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้มันแตกออกมาใหม่ ทุกยอดที่มันออกมามันจะมีดอกทั้งหมด มันจะมีดอกทุกยอดเลย ทุกยอดที่แตกมาดอกจะออกตลอดทั้งปี แต่หน้าร้อนมันจะไม่ค่อยติด ตอนนี้มันเหมือนมันจะเริ่ม น่าจะไม่ฟอแล้ว ดูจากทรง กล้องไม่โฟกัส อันนี้มันมืดกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ดูจากทรงน่าจะติดผลแต่น่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย แต่วิธีการขยายพันธุ์มันยังไม่เจอวิธีขยายพันธุ์ที่มันจะแยกกอได้ ส่วนวิธีการตอนยังไม่เคยตอน ส่วนมากจะมีการเพาะเมล็ด แล้วช่วงนี้ก็มีการทำเริ่มทำเนื้อเยื่อออกมาแล้ว อันนี้แยกได้ประมาณเดือนนิดๆ หลังจากนี้ หลังจากต้นขนาดนี้มันจะเริ่มพุ่งเร็วมาก มันจะช้าตอนที่เราเริ่มเพาะ เริ่มเมล็ดเริ่มงอก ก็ประมาณสักสองเดือน เดือนกว่าๆถึงสองเดือนเริ่มงอก แล้วจากที่มันงอกก็จะใช้เวลาประมาณสักสามเดือน กว่าเราจะได้ย้าย ก็รวมๆแล้วย้ายก็ห้าเดือน นับจากลงเมล็ดมาถึงวันนี้ก็จะตกประมาณหกเดือน หกเดือนนิดๆแล้ว มันจะช้าช่วงแรก หลังจากนี้มันก็จะเริ่มพุ่ง ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตให้ดู ชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะพาดูต้นไม้ต่างๆในสวน และบอกวิธีการปลูกด้วย